ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่ผมโดนผีผู้หญิงคลานมาเคาะประตูห้องแล้ว ผมก็ได้พบกับพี่สองคน และก็พี่ผีอีกหนึ่งตน ก็มีพี่ยอดชาย พี่บอย และก็พี่ฮาน ซึ่งเป็นฝรั่ง และผมก็ได้รู้ความจริงอีกว่าที่พี่จัดรายการผีก็เคยหลอกให้พี่ฮานไปรายการแบบที่เขาหลอกให้ผมมาเจอผี และเขาจะได้เอาเรื่องราวไปขาย ช่างเป็นสื่อที่กระหายเงินจริงๆ วันนั้นผมก็เก็บข้าวเก็บของและจะย้ายโรงแรม เพราะว่าผมโมโหพี่เจ้าของรายการมาก แต่พี่บอยกับพี่ยอดชายก็บอกว่าให้ผมไปพักที่บ้านพวกเขาก็ได้ และเดี๋ยวจะไปหาสาเหตุและปัญหาของผมด้วยกันที่นู่นเลย ที่นู่นมีผู้เชี่ยวชาญอยู่ ผมจึงตอบตกลงไป เพราะว่าเงินติดตัวมันก็เหลือเพียงน้อยนิด ผมกะว่าระหว่างที่รอให้พวกพี่ๆเขาหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นกับผม ทำไมคนรอบข้างผมถึงได้มีอันเป็นไป ผมก็จะหางานทำแถวๆนั้นซะเลย ผมก็นั่งรถไปกับพวกพี่เขา ไม่นานก็ไปถึงบ้านพวกเขา โอ้ บ้านตั้งอยู่ตรงทางสามแยกเลย เมื่อไปถึงแล้ว ผมก็จัดแจงขนของ ก่อนที่จะมานั่งคุยกันถึงปัญหาของผม พี่บอยก็พูดขึ้นว่า เฮ้ยฮาน ตกลงรู้หรือยังว่าน้องเขาเป็นอะไร มีผีติดตามอยู่หรือเปล่า พี่ฮานก็เงียบอยู่สักครู่ ก่อนที่จะพูดว่า ไม่รู้แฮะ ไอสัมผัสอะไรจากตัวเขาไม่ได้เลย ยอดชายอยู่ล่ะ รู้หรือยัง หน้าตาดีทีเดียวนะเนี่ย บ้านอยู่ไหนล่ะจ๊ะ จู่ๆก็มีผีพยาบาลปรากฏตัวข้างๆผม ผมตกใจมาก แต่ทว่าทุกคนดันหัวเราะออกมาซะงั้น พี่บอยนี่ใครอีกเหรอครับ พี่บอยก็บอกกับผมว่าเนี่ยชื่อพยาบาลคำสร้อย เป็นแฟนของยอดชายมันน่ะ เธอก็ขี้แกล้งแบบนี้แหละ พยาบาลคำสร้อยก็มองหน้าผมอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นเธอก็ส่ายหัว นี่แสดงว่าคงไม่รู้อีกคนแน่ๆ สักพักจู่ๆก็มีหญิงสาวสวยห่มสบายสีเขียว เดินทะลุประตูหลังบ้านเข้ามา ผมตกใจมาก ตอนนั้นผมกำลังจะลุกขึ้นวิ่งหนี แต่พวกพี่ๆเขาก็จับตัวผมเอาไว้ พี่ปล่อยผมนั่นอะไรอะปล่อยผมเถอะผมกลัว พี่ฮานจึงบอกว่า อยู่ไม่ต้องกลัวหรอก เธอเป็นตานีแฟนของไอเองนี่แหละ เขาอาจจะช่วยอยู่ได้นะ ดูเหมือนว่าพวกผู้เชี่ยวชาญที่พี่ๆเขาบอก จะเป็นผีทั้งหมดเลยนะเนี่ย ตานีก็นิ่งอยู่ครู่หนึ่ง และก็พูดว่า ไม่มีอะไรเลย ว่างเปล่า เด็กคนนี้ไม่มีวิญญาณตามรังควานหรือว่าวิญญาณตามติด เรื่องนี้มันอยู่เหนือความสามารถของพวกเราไปแล้ว อาจจะเป็นเพราะโชคชะตากำหนด หรือไม่ก็ดวงของเขาเอง พูดจบแล้วพี่หานก็ดูเหมือนว่าจะดีใจอะไรสักอย่าง นี่มันโคตรคูลนี่มันโคตรเจ๋งอะมีเรื่องแบบนี้อยู่ด้วยเหรอเนี่ย ไอ้ชักอยากรู้ซะแล้วสิ ว่าเราจะสามารถแก้โชคชะตาได้หรือเปล่า อยู่พักที่นี่แหละ จนกว่าพวกไอจะหาคำตอบได้ตกลงไหม ทันทีที่ผมได้ยิน ผมก็ส่ายหน้าและปฏิเสธไปทันที ไม่อะพี่ ผีเต็มบ้านเลยผมกลัว พี่บอยก็บอกว่า เอานะเดี๋ยวก็ชินไปเองแหละ ผมจึงตอบไปว่าไม่ชงไม่ชินด้วยหรอกครับ เรื่องแบบเนี้ย ผมไปหาห้องเช่าอยู่ดีกว่า พี่ห่านก็เลยบอกว่า งั้นก็ไม่เป็นไร แต่ระวังหน่อยนะ อยู่มองเห็นผี มีสัมผัส ผีในเมืองกรุงเนี่ยมันเยอะนะ พี่ยอดชายก็เลยพูดว่า มึงบ่ต้องไปตรงไปเตือนเขาเลยบักฮาฮานอ่ะ กูว่าแล้วมันเป็นย้อนน้องเขาเนี่ยมาหูจากมึงมากกว่ามู่กูกับพ่อผีก็ย้อนมึงคือกันนี่แหละ และพวกพี่ๆก็พาผมไปหาห้องพัก จนได้ห้องที่ไม่ไกลจากบ้านพวกเขา ส่วนงานของผมพี่ยอดชายก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง เขาฝากงานไว้ให้แล้ว เป็นร้านอาหารอีสานชื่อร้านนายทองลาบยโสธร หลังจากที่ย้ายข้าวย้ายของเข้าไปในห้องแล้ว ผมก็โทรหาแฟนของผม และก็เล่าเรื่องต่างๆให้เธอฟัง แฟนของผมก็เข้าใจ และบอกว่าเธอรอผมได้ไม่ต้องเป็นห่วง ส่วนผมก็ทำงานที่ร้านพี่ทอง ทิปค่อนข้างดีนะเนี่ย เพราะว่าดึกๆแล้วลูกค้าพากันเมา แล้วก็มือหนักกันทั้งนั้น วันหยุดของผม ผมว่าจะไปหาตู้เสื้อผ้า ผมเลยไปร้านมือสอง และก็ได้ตู้มาหนึ่งตู้ ในวันแรกๆที่ผมไปทำงาน คนในหอพักก็มองหน้าผมแปลกๆ พี่ที่รู้จักกันก็ชอบแซวว่า แหมเพิ่งมาอยู่เนี่ย พาแขกมานอนด้วยเลยเหรอ เห็นว่าได้ยินเสียงดังมาจากในห้อง ผมก็บอกว่าไม่เคยนะ เพราะว่าผมมีแฟนแล้ว และผมเองก็รู้สึกงงๆ วันหนึ่ง หลังเลิกงานประมาณเที่ยงคืนกว่าๆ ผมก็กลับมาที่ห้อง อาบน้ำและก็นอน จู่ๆ ผมก็ได้ยินเสียงประตูตู้เสื้อผ้ามันค่อยๆเปิดออก เอาละสิ ตู้มือสองเล่นผมซะแล้วมั้ง ผมจึงหันไปดู เงียบ ไม่มีอะไร แต่ฝาตู้มันก็แง้มออกมานิดนึงจริงๆ ผมจึงคิดว่า เฮ้ย ลมพัดละมั้ง และผมก็ไปนอนต่อ สักพัก กลิ่นมันเหมือนหนูเน่าตายก็โชยออกมา เอาละสินี่มันไม่ปกติแล้ว จู่ๆกลิ่นมันมาจากไหน เอาไงดีวะ หยิบโทรศัพท์โทรหาพวกพี่ฮานดีหรือเปล่า ผมจึงเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์บนหัวเตียง แต่ยังไม่ทันที่ผมจะกลับตัวมาที่เดิม ก็ได้ยินเสียงไอกระแอมเหมือนคนที่ป่วยมากๆผมค่อยๆสาดไฟฉายของโทรศัพท์ไปตามต้นตอของเสียงนั่น ประตูตู้เสื้อผ้ามันก็เปิดอ้าออกมาเต็มที่ ภาพที่ผมเห็นก็คือร่างร่างหนึ่งนั่งอยู่ในตู้ มันค่อยๆหันหน้ามาทางผม
เอาของกูคืนมา
แค่นั้นแหละผมทะลึ่งพรวดรีบเปิดประตูพลางคิดในใจว่าประตูมันจะเปิดไม่ออกเหมือนในหนังหรือเปล่าและร่างนั่นก็ลอยออกมาจากตู้และก็เข้ามาใกล้ผมเรื่อยๆ จนผมออกจากห้องไปได้ผมก็โทรหาพี่บอยให้มาช่วยหน่อยไม่ไหวแล้ว มาอยู่นี่ไม่กี่วันก็เจอดีซะแล้ว สักพักพวกพี่เขาก็มาถึงผีพี่หานก็หัวเราะใหญ่เลย มันตลกตรงไหนเนี่ยผมเจอผีหลอกเนี่ย พี่หานจึงพูดว่า เออประวัติศาสตร์ซ้ำรอยซะแล้วละยูเอาเสื้อผ้าออกให้หมดนะเดี๋ยวยูจะเห็นตัวหนังสือจางๆเขียนเอาไว้ว่า อุทิศแด่นายและก็ชื่อผู้ตาย พี่บอยก็เลยทำตามชัดเจนมันมีตัวหนังสือเขียนเอาไว้จริงๆด้วย วันต่อมาพวกพี่เขาก็ดันเอาตู้นั่นกลับไปไว้ที่บ้านพวกเขาซะงั้น พี่ฮานบอกว่าไม่เป็นไรอยู่ด้วยกันเยอะๆไม่เหงาดี ส่วนสีหน้าของพี่บอยกับพี่ยอดชาย ก็ดูเหมือนว่าจะเอื่อมระอาพี่หานซะเหลือเกิน โปรดติดตามตอนต่อไป